มาเรื่องราวนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์เลยนะ หลังจากที่ซีรีส์ Girl Love ของทางช่อง 3 SD เนี่ยเขาแจ้งเกิด แล้วก็โด่งดังมากๆจำได้ไหมคุณผู้ชม ใจซ่อนรักนะฮะของทางช่อง 3 แล้วก็แจ้งเกิดน้องหลิงหลิงกับน้องออมเนี่ยแหละค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกเลยว่า โอ้โห ซีรีส์ Girl Love มันรสจริงๆ ซีรีส์ Girl Love มันดีจริงๆนะฮะกระแสการตอบรับดีมากๆทำให้น้องหลิงกับน้องออมเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกค่ะดังในประเทศไทย ดังที่ต่างประเทศ ดังระดับ global ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถึงแม้ว่าซีรีส์เรื่องใจซ่อนรักจะจบไปนะฮะแต่กระแสความนิยมของน้องหลิงหลิงกับน้องออมเนี่ยยังคงหนาแน่นยังคงเนืองแน่นแบบเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีวันแผ่วนะฮะหลายๆคนก็รอผลงานใหม่ๆ ของน้องหลิงหลิงกับน้องออมว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานใหม่ๆ เมื่อไหร่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้เราได้เห็นกันนะฮะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าการเป็นพรีเซนเตอร์ของน้องนะฮะรวมไปถึงการออกงานอีเวนต์ต่างๆ แฟนคลับก็คอย support นะฮะไปงานไปร่วมงานไปกรี๊ดนะฮะใกล้ชิดกับหลิงหลิงกับน้องออมนั่นเองค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เรานำเสนอข่าว เรื่องราวการเปิดกล้องซีรีส์เรื่องใหม่นะฮะกับซีรีส์ที่มีชื่อว่าเพียงเธอค่ะ Only You The Series นะฮะทำให้หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูรอแล้วเขาปล่อยภาพมาบางภาพเท่านั้นเองทำให้พวกหนูเนี่ยฟินกันแล้ว จริงค่ะ ภาพบางภาพนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าทำให้เราฟิน เพราะว่าอะไรเพียงเธอนะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าดูน่าติดตามมากๆนะฮะเพราะอะไรคุณผู้ชมอ่ะมาดูก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องแนวไหนอย่างไรบ้าง ซีรีส์นะคะเรื่องนี้เป็น original จาก BEC World Original ค่ะ และเป็นบทบาทใหม่นะฮะแนวโรแมนติกแอคชั่น มีโรแมนติกด้วย มีแอคชั่นด้วย นี่ถือนะฮะ slate เตรียมเปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพียงเธอนะฮะน้องหลิงหลิงเนี่ยจะรับบทเป็นตะวันบอดี้การ์ดฝีมือดีค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการพลิกลุคสวยแบบ strong แล้วก็มาจับปืนนะฮะพร้อมโชว์งานบู๊เตะต่อย ที่น้องหลิงหลิงเนี่ยซ้อมมาเป็นอย่างดีเลยนะฮะบอดี้การ์ดสาวเท่ไหมล่ะนี่หลิงหลิงเท่มากนะคุณผู้ชม และมาเจอกับใครในเมื่อบอดี้การ์ดสาวเนี่ยก็ต้องมาป้องกันและดูแลค่ะ น้องออมกรณ์นภัสนะคะหรือไอรานี่รับบทเป็นไอรานะคะไอดอลสาวดาวรุ่งค่ะ เรียกว่าจัดเต็มเลยออร่านี่คือต้องเป็นแบบไอดอลซูเปอร์สตาร์คนดังนะฮะน้องออม และงานนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นการโคจรมาเจอกันในแบบฉบับที่แตกต่างกัน อีกคนหนึ่งจะลุคแนวเท่ๆ แบบบอดี้การ์ดอีกคนหนึ่งจะลุคเป็นไอดอลจะกลายเป็นแบบว่าซูเปอร์สตาร์นะฮะแล้วก็ต้องมาปกป้องดูแลซึ่งกันและกัน หลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยถูกกระพือออกมาว่าน้องหลิงหลิงกับน้องออมจะเล่นเรื่องนี้ หลายๆคนก็รอว่าแล้วเมื่อไหร่ จะได้ดู อ่ะเมื่อไหร่ล่ะก็นับวันรอเลยนะคะ เอาเป็นว่าณตอนนี้ค่ะ เปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว เดินเครื่องถ่ายทำเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเพราะอะไรเพราะว่าน้องหลิงหลิงกับน้องออมเนี่ยแหละ มีการนะฮะทำให้เราได้เห็นเลยว่านี่นะคะรวมไปถึงทีมนักแสดง รวมไปถึงบรรยากาศในกองถ่ายค่ะ ก็ส่งข่าวมาแล้วว่า เปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ถ่ายเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะนะฮะเป็น EP แรกๆ เป็นเปิดกล้องวันแรกๆ ค่ะ ความเข้มข้นมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพียงเธอ Only You The Series ค่ะ เราจะได้ชมกันเมื่อไหร่นะฮะหลายๆคนก็ถามมาบอกได้อย่างนี้ละกันว่าขอเวลาในการถ่ายทำนิดนึง เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างระเมียดระไมมากๆเลยนะฮะน้องหลิงหนิงเนี่ยเขาต้องมีการพลิกบทบาทเตะต่อยบู๊เบอร์ด้วยนะฮะส่วนน้องออมเนี่ยเป็นบทที่ใกล้ตัวเล็กซี่มองว่าใกล้ตัวน้องเพราะว่าการเป็นซูเปอร์สตาร์ใกล้ตัวแบบน้องออมเนี่ยนะฮะแต่ character นี้มันจะต้องมีความพิเศษอีก ถามว่าพิเศษอย่างไรบ้าง คือด้วยความที่ไอร่าเนี่ยนะคะ มันจะต้องเป็นแบบว่าโดนเขาเรียกว่าโดนตามเนาะ ก็จะต้องมีบอดี้การ์ดเนี่ยช่วยคุ้มกันปกป้องอยู่นะฮะ เรื่องราวมันค่อนข้างมีหลากหลายเรื่องราว มีหลากหลายปมที่จะต้องคลี่คลายกันออกไป เพียงเธอ Only You The Series เนี่ยถือว่าช่อง 3 เลือกมาถูกจังหวะ เลือกมาถูกเวลาพอดีนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่า ตีเหล็กเนี่ยต้องตีตอนร้อนนะฮะ น้องหลิงหลิงกับน้องออมเนี่ยโอ้โหโด่งดังมากๆ ปี 2567 ถือว่าเป็นปีทองของหลิงหลิงกับออมเลยก็ว่าได้ และการที่จะดังต่อเนื่องเนี่ยก็ต้องมีผลงานต่อไง อย่าเพิ่งจับทั้งคู่เนี่ยไปแยกกัน อย่าเพิ่งเอาหลิงหลิงไปเล่นกับคนนู้นคนนี้ หรือว่าอย่าเอาออมไปเล่นกับคนนู้นคนนี้ หลิงหลิงกับออมเนี่ยควรที่จะเล่นคู่กันไปก่อนอีกสักหลายหลายเรื่องเลยนะฮะ ถ้าตราบใดที่กระแสคู่จิ้นของเราเนี่ยยังคงโอ้โหเปรี้ยงปังอยู่นะฮะ ก็อยากให้ทางช่อง3เนี่ยจับผลงานหรือว่ามีผลงานให้น้องหลิงหลิงกับน้องออมนะฮะหลากหลายผลงานต่อเนื่องไป เพื่ออะไรต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ฐานแฟนคลับเนี่ยคนรักนะฮะหลิงหลิงกับออมเยอะมากๆ รวมไปถึงค่ะซีรีส์ Girl Love ณตอนนี้มาแรงได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆด้วย และเชื่อแน่ว่าเพียงเธอ Only You The Series เนี่ยนะคะจะเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่จะได้รับกระแสการตอบรับดีและสร้างปรากฏการณ์ให้กับทางช่อง 3 SD ได้อีกแน่นอน แต่ที่แน่ๆค่ะ หลังจากที่เขาปล่อยภาพมาปล่อย teaser มานะ ตัวเลข ยอดวิวยอดคนดูเนี่ยแตะหลักล้านภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะ เพราะหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างรอหลายๆคนเนี่ยนะฮะลุ้นว่าบทบาทของหลิงหลิงเนี่ยจะเล่นเป็นใครอะในเมื่อรู้แล้วเป็นบริการสาวนะ กับบทตะวันนะฮะส่วนน้องออมจะน่ารักขนาดไหนนะฮะรับบทเป็นไอราค่ะไอดอลสาวชื่อดังนั่นเอง เอาเป็นว่า นับวันรอละกันอีกไม่นานเกินรอค่ะ เราจะได้ชมแน่นอนนะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ที่พวกเรารอคอย และเชื่อว่าหลายๆคนรอคอยด้วยอ่ะถามคุณผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าว่าใครรอซีรีส์เพียงเธอ Only You The Series บ้าง ยกมือขึ้น หรือคอมเมนต์มาบอกเราได้ในสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะค่ะนะฮะ search คำว่า MAYA HOTNEWS นะฮะแล้วก็เราก็จะมีแพลตฟอร์มหลากหลายแพลตฟอร์มให้กับผู้ชมเนี่ยได้เลือกนะฮะได้ดูนอกจากรับชมผ่านจอทีวีแบบนี้แล้วนะฮะยังชมผ่านออนไลน์ได้ด้วย และออนไลน์ค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งคือสามารถคอมเมนต์สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะย้ำนะขอเป็นคอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์คอมเมนต์เชิงบวกนะฮะอย่ามาด่าเล็กซี่นะ เอาเป็นว่าค่ะ ฝากด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เพียงเธอ Only You The Series นะฮะ แต่ถ้าใครบอกว่าอดใจรอไม่ไหวนะคะ อยากดูแล้วเนี่ย เอาย้อนกลับไปดูใจซ่อนรักก่อน The Secret of Us นะฮะ ก็จะมีเรื่องราวความน่ารักของหลิงหลิงกับออมให้เราได้ดูกันอ่ะดูวนไปกันก่อนก็ได้กับซีรีส์เรื่องก่อนนะฮะ ส่วนซีรีส์เรื่องใหม่เนี่ยก็นับวันรอแล้วกันว่าเมื่อไหร่ได้ดูรายการใส่สีตีข่าวจะนำเสนอให้กับผู้ชมทราบอย่างแน่นอนค่ะ